เอาละครับก็สวัสดีชาว Arena Breakout กันทุกคนด้วยนะครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jona Channel นะครับผมและในวันนี้นะครับก็จะมาเล่น Thermal กันเหมือนเดิมนะครับและในวันนี้ก็จะไปลุย map นอตทิ้งนั่นเองนะครับซึ่งไอ map นี้มันโล่งดีนะก็เลยอยากจะลองดูนะว่าไอ map นี้ผมจะเล่นได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าปกติแล้วผมก็ไม่เล่นอยู่แล้วนะครับก็ปกติแล้วผมจะไม่เล่น map นี้นะครับเพราะว่ามันโล่งมากแล้วก็ไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะครับปกติผมจะเล่นอ่าพื้นที่ไร่อย่างเดียวนะครับแล้วก็ท่าเรือมันจะเล่นง่ายนะโอเคครับผมก็ช่วงนี้ก็อากาศหนาวนะครับเป็นไงกันบ้างนะครับบ้านทุกคนหนาวกันหรือยังนะครับอย่าลืมใส่เสื้อกันหนาวแล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับระหว่างดูคลิปโอเคครับผมก็ใกล้จะสิ้นปีแล้วนะครับตอนนี้ใครที่กำลังจะเดินทางกลับบ้านก็ขอให้เดินทางปลอดภัยกันด้วยนะครับโอเคครับผมก็บ่นกันมาเยอะแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปพร้อมกันเลยละกันนะครับก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะฮะผมก็ได้มีร้านเติมเกมดีๆมาแนะนำครับ Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม Arena Breakout ในราคาถูกคุ้ม ยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลยเหรียญ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด สิบ เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์เติมถูกเติมคุ้มเติมไวเติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต้อง Richman Shop เท่านั้น Richman Shop ลิงก์ใต้คลิปนะครับโอเคครับผมเข้าเกมแรกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ผมอยู่จุดไหนของ map นะอาจจะเดินมั่วๆให้ท่านผู้ชมดูนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าไม่สนุกก็ระหว่างที่ดูคลิปนะครับก็ขอสอบถามนิดนึงนะครับใครที่ดูคลิปแล้วกระตุกรบกวนคอมเมนต์บอกนิดนึงนะครับผมจะได้นำไปแก้ไข แค่เข้าเกมมาก็เปิดปิดเปิดปิด thermal แล้วนะครับยังไม่รู้แผนที่นะครับว่าผมจะเดินไปทางไหนดีไอ้เพื่อนที่มาด้วยนี่ก็สุ่มมานะครับไม่ใช่เพื่อนที่เชิญมาและใครที่คิดอยากจะเล่นเกมกับผมนะครับก็สามารถ add กันเข้ามาได้นะครับก็รบกวนคิดดีๆนะครับเพราะว่าถ้าจะเข้ามาให้ผมแบกอันนี้ก็ลำบากเลยนะครับแต่ถ้าคิดว่าจะมาแบกผมได้นี่อันนี้ก็ลองดูครับขนาดผมเล่นคนเดียวผมยังไม่มั่นใจเลยนะครับว่าผมจะออกได้ว่าแต่บ่นมาเยอะแล้วนะครับไม่รู้ว่าคนอยู่ที่ไหนเพิ่งเข้าเกม และวิ่งมาได้สักพักครับดูเหมือนว่าบ้านข้างหน้าจะมีคนนะครับ และก็เรียบร้อยครับเพื่อนผมลงไปนอนตาม step ต่อไปนี้น่าจะเป็นคิวผมครับที่จะลงไปนอนมาดูกันสิว่าเกมนี้ผมจะรอดหรือเปล่านะครับดูเหมือนว่าจะมีคนหัวโผล่ครับอืมดังเลยครับเมื่อกี้ <laughs> ดังแบบนี้ก็มาครับเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์แบบไม่ต้องใส่ฮะธรรมชาติ ดูเหมือนว่าจะมีเพื่อนเขาด้วยนะครับอีกคนนึงตีเขาน่าจะมากันแค่สองตัวครับถ้าผมยิงไอตัวนี้ได้ผมน่าจะอิ่มครับแต่ถ้าไอตัวนี้ยิงผมได้บอกเลยครับว่าตัวหนักแน่นอน โอเคครับตัวหนักจริงๆครับความรู้สึกผมตอนนี้คือ เดี๋ยวเราไปดูภาพช้าพร้อมกันครับ ไอตัวนี้โคตรเป็นงานครับยิงผมจัดเลยไอตอนแรกเป้าสายครับพอยิงผมนี่เป้าดูดครับหรือผมคิดไปเองวะ เกมต่อมาครับเกมนี้เข้าเกมยังไม่ถึงสิบวิเลยครับมีตัวมาด้านหน้าซะแล้วนะฮะเกมนี้ เกมนี้ฟังจากเสียงแล้วน่าจะอิ่มๆครับอันนี้หมายถึงอิ่มศัตรูครับไม่ใช่อิ่มผม ตอนนี้ผมก็ได้แต่วิ่งตามหลังเขานะครับไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่าถ้าไม่ทันเขาอาจจะเข้าเป็น Northern Mountain Resort นะครับซึ่งถ้าเขาเข้าไปนี่ผมเล่นยากแน่นอนครับ ไอ้เจ้าบอทนี่ก็มีเยอะเต็มไปหมดเลยนะครับเปิดจุดคนอื่นไปทั่วเลยนะครับ ยังยังยังไม่เลิกอีกไม่ติดที่กระสุนเม็ดละเกือบ สองพัน นี่ผมยิงไปหมดแล้วนะครับไอ้บอทพวกนี้ และดูเหมือนว่าผมจะวิ่งมาทันครับทันได้ยิงเขาไปก่อนแล้ว และเรียบร้อยครับแหม่เอกนี่มันช่างแรงจริงๆครับไม่เหมือนแม็กสิบเลยแม็กสิบเกมที่แล้วนี่ผมยิงไปแล้วเม็ดหนึ่งนะครับแทบไม่ร่วงแต่พอเจอปืนนี้ครับแค่สะกิดนิดเดียวนี่ก็ล้มไปนอนแล้วนะครับ แต่น่าเสียดายตรงที่เพื่อนเขารอดไปได้หนึ่งตัวครับ ไอตัวนี้ก็เกือบไปแล้วนะครับแหมมานั่งซะเนียนเลยถ้ามองไกลๆนี่ก็เหมือนคนจริงๆนะครับไอ้บอทพวกนี้ และเหมือนว่าเพื่อนเขาจะวิ่งแบบไม่สนใครเลยนะครับวิ่งแบบไม่หันมาดูเพื่อนข้างหลังเลยนะครับว่าเพื่อนจะเป็นยังไงบ้างก็น่าเสียดายครับผมยิงไม่ทันยิงทันแค่ตัวเดียวครับไม่งั้นขนกลับแบบขาลากแน่นอนครับ ระหว่างนี้ก็เก็บศพกันก่อนเลยละกันนะครับเพื่อนเขาน่าจะไม่อยู่แล้วนะถ้าอยู่นี้ผมก็ร่วงฮะแต่จะว่าไปไอ้ศพนี้ก็พอได้ครับไม่ถือว่าแย่มาก และพอเก็บของเสร็จนะครับผมก็ได้มาส่องที่โรงแรมนะครับมาดูว่าจะมีเพื่อนเขาหรือเปล่านะ รู้สึกว่าด้านซ้ายผมจะมีคนมานะครับโดนยิงไปสองเม็ดเลยดีที่ผมใส่เกราะหนามาครับเขายิงผมไม่เข้าฮะถ้าเป็นเกราะบางนี่ผมลงไปนอนนับไส้เดือนแล้วนะครับ ดูเหมือนว่าเขาจะเข้าชาร์จผมเลยนะครับในความคิดเขาเขาน่าจะคิดว่าผมเจ็บหนักครับโดนไปสองเม็ดขนาดนี้ เรียบร้อยไปสองครับน่าจะหมดน่าจะเป็นเพื่อนเขาที่ยังวิ่งมาไม่ทันเมื่อกี้นะฮะใส่เกราะหนานี่มันปลอดภัยดีจริงๆครับ แม่โดนยิงตั้งเยอะครับเลือดลดแค่แขนกับขานิดเดียวเองเนี่ยฮะความรู้สึกนี่เหมือนยังกับมดกัดเลยนะครับขออะไรที่มันแรงๆกระแทกเข้าหน้าให้ทีนะครับ <laughs> ยอก ระหว่างนี้นะครับก็วิ่งดูก่อนนะครับเช็คดูว่าจะมีตัวมาเพิ่มหรือเปล่าระหว่างที่เก็บของนะ เหมือนว่าสถานการณ์ตอนนี้เหมือนจะโล่งๆแล้วนะครับน่าจะไม่มีใครมาแล้วมั้งถ้ามีตัวมาเพิ่มระหว่างที่เก็บของบอกได้เลยว่าอัตราการรอดนี่น้อยมากจริงๆนะครับ ทุกคนสังเกตดูชื่อดีๆครับแม่มาจากไหนวะเนี่ยหลายๆคนนี่เกลียดมากเลยนะครับตอนยิงนี่ไม่มีใครอยู่ด้วยครับแต่พอยิงได้สักพักรอดเริ่มจะมีเพื่อนมาฮะแต่ก็ไม่มีผลสำหรับผมนะครับเพราะว่าผมนี่ก็บ่นไปงั้นแหละนะครับแต่ในใจก็ให้อยู่ดีนะฮะถ้าเก็บทันก็เอาไปเลยนะครับแต่ก็ให้จริงๆนะครับอืมให้จริงๆครับ <laughs> แต่ก็อยากได้ค่ากระสุนอยู่นะครับแต่ก็เก็บได้ก็เก็บไปเลยนะสรุปเพื่อนถามมาว่าอ้าวสรุปกูเก็บได้ไหมเนี่ยแต่จะว่าไปศพนี้ก็ของดีเหมือนกันนะครับ รู้สึกว่าของที่เก็บได้นี่จะเป็นหมวกกับหูฟังเท่านั้นนะครับพวกกงพวกเกาะนี่ก็เสียดายเหมือนกันนะถ้าเก็บไปได้ด้วยนี่คงจะรวยน่าดูครับ มาดูของในกระเป๋ากันบ้างครับ แม่สี่ช่องนี้ผมคิดว่าจะเจอของแดงซะแล้วนะครับ น่าเสียดายที่เขาไม่ได้ติดไม้ติดมือมาด้วยนะ เดี๋ยวไปดูศพตัวที่สองกันบ้างครับ โอ้โหของคืออิ่มๆเลยนะครับน่าเสียดายตรงที่เก็บของกลับครับแหม ของล้นกระเป๋าครับ ดูจากของในกระเป๋าน่าจะยังไม่ได้ไปฟาร์มที่ไหนครับกระเป๋าโล่งเชียว และเมื่อฟาร์มของเสร็จนะครับก็จะมุ่งหน้าไปที่จุดออกนะระหว่างทางนะครับก็ดูเหมือนว่าจะมีศัตรูอยู่ด้านหน้าด้วยนะครับเหมือนว่าจะได้เก็บของเพิ่มยังไงอย่างนั้นนะครับแหมแค่นี้ก็ขนกันกลับแบบไม่หวาดไม่ไหวแล้วนะเม็ดเดียวกลางหน้าอกครับไม่ต้องยิงหัวนี่ก็ร่วงแล้วครับปืนแรงดีจริงๆครับแต่ยิงช้าไปหน่อยถ้ายิงไม่ตายนี่ซ้ำยากฮะกลัวจะ reload กระสุนได้ครับใช้เวลาโคตรจะนานถ้าโดนสวนกลับมานี่ไม่ร่วงแน่ๆฮะ อือหือของตัวนี้ไม่มีอะไรน่าเก็บเลยนะครับนับรวมๆนี่แทบจะไม่คุ้มค่ากระสุนที่ยิงไปฮะถ้าเจอแบบนี้ทุกตัวบอกเลยว่ามีขาสุดแน่นอนฮะ และเมื่อเก็บของเสร็จนะครับก็ได้ออกอย่างปลอดภัยครับสำหรับเกมนี้เดี๋ยวเรามาดูราคาการออกกันครับว่าจะได้เท่าไหร่ เก็บมาตั้งเยอะครับได้แค่ สี่แสนหกหมื่น ตายเหอะเดี๋ยวทุกคนมาดูช็อตนี้กันบ้างครับช็อตนี้คือเสี่ยงตายกันมากเลยนะฮะแต่เพื่อนผมนี่ตายไปแล้วนะครับ ในตอนเข้ามานี่ยังไม่มีใครเลยนะครับแต่พอเข้ามานี่หันหลังกลับแทบจะไม่ทันครับระหว่างนี้ก็ต้องถอยเอาระยะก่อนนะครับถ้าเล่นใกล้ๆนี่บอกเลยว่าผมไม่สู้แน่นอน และผมถอยมาได้สักพักนะครับดูเหมือนว่าเขาจะออกมาล่าผมครับ เม็ดแรกไม่ตายครับ เม็ดสองไม่น่าโดน และเม็ดสามเขาลงไปนอนครับแม่ยิงไปสามเม็ดเลยรวมๆก็น่าจะ หกพัน นะครับค่ากระสุน เดี๋ยวมาดูเกมนี้ครับเกมนี้ขอเปลี่ยนแนวบ้างแล้วกันนะครับจากสไนมาเป็น อาร์ พี เค กันบ้างครับมาดูกันสิว่าเกมนี้ผมจะเล่นได้หรือเปล่านะครับ และข้างหน้ามีเสียงยิงกันครับแบบนี้ต้องได้เวลาไปหลอยแล้วนะครับยิงฟรีอีสปอร์ตต้องมาครับ ดูเหมือนว่าจะมีงูเลื้อยอยู่ด้วยนะครับกลางทุ่งต่อให้เป็นงูแค่ไหนก็ไม่รอดสายตาผมอยู่แล้วนะครับใส่ thermal ขนาดนี้ ที่ยิงลงไปนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าศัตรูจะตายหรือเปล่าจากที่มองลงไปเหมือนว่าจะมีแค่ตัวเดียวนะครับไม่รู้ว่าเพื่อนเขาจะอยู่ด้วยหรือเปล่าพอยิงเสร็จผมก็ได้มาเช็คดูข้างล่างนะครับดูเหมือนว่าจะมีเสียงคนเจ็บอยู่ ไม่รู้ว่าเขาดาวหรือว่า เขายังไม่ตายกันนะครับ ไฟฉายเพื่อนนี่ก็จ้าซะเหลือเกินนะครับพอค้นศพดูก็ไม่แย่มากนะครับพวกหมวกพวกหูฟังสโคปนี่ก็พอขายได้ราคาแพงอยู่เหมือนกันนะครับมาดูอีกเกมแล้วกันครับแต่ละเกมนี่ยิงคนสองคนนี่ก็หมดแมปแล้วนะครับวิ่งหาจนเหนื่อยก็ไม่เจอใครและข้างหน้าเหมือนจะมีตัววิ่งอยู่ครับ โดนนะครับเหมือนจะเจ็บระหว่างนี้ผมก็ขอวิ่งใส่เลยแล้วกันนะครับมาดูกันว่าใครจะรอดจะร่วงครับไม่รู้ว่าจะเป็นเซตใหญ่หรือเปล่าถ้าเซตใหญ่นี่น่าจะอิ่มครับถ้ายิงได้ และจากที่เห็นน่าจะมีประมาณ สามถึงสี่ ตัวได้ครับ และก็ดาวไปหนึ่งตัวครับหืมปืนผมนี่ก็ดีดเป็นม้าเลยยิงได้ทีละเม็ดสองเม็ดแม่กว่าจะตายครับ ขอซ้ำไปอีกหนึ่งทีแล้วกันนะครับกลัวไม่ตาย รู้สึกว่าจะเป็นเพื่อนนะครับเก็บไปได้สองตัวข้างบนไอ้ผมนี่ก็ยิงไปตั้งนานเลยครับไม่ตายสักตัว เดี๋ยวมาดูศพกันบ้างครับว่ามีอะไรดีหรือเปล่า โอ้โหของก็ไม่เท่าไหร่ครับ ระหว่างที่เก็บของเสร็จนะครับก็ได้วิ่งตามหาคนจนเหนื่อยเนี่ยไม่เจอใครผมเลยทำการออกครับสำหรับเกมนี้น่าจะออกไม่เยอะครับเดี๋ยวมาดูมูลค่ากันนะครับว่าผมจะออกเท่าไหร่ก็อย่างที่เห็นในแผนที่เลยนะครับเดินเกือบรอบแบบเลยแม้แต่เสียงยิงบอทก็ยังไม่เจอครับแหมเงียบจริงๆครับจะเจอคนได้เฉพาะตอนต้นเกมเท่านั้นแต่สำหรับมูลค่าการออกในเกมนี้ผมนะครับก็อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น นั่นเองครับโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะฮะก็มาถึงจุดสิ้นสุดของการจบคลิปแล้วนะครับก็ ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับที่รับชมกันก็สรุปรวมๆเลยนะครับจากที่ไปเล่นมานะก็คือจะเจอคนได้เฉพาะตอนต้นเกมเท่านั้นครับแต่ถ้า late game มาหรือว่าหลังเกมมานะครับก็จะเริ่มไม่เจอคนแล้วนะครับเจอแต่บอทวิ่งไปทั่ว map นี่ก็ไม่เจอใครเลยครับโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับถ้าใครชอบนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยละกันนะครับจะขอบคุณมากๆเลยครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับ